โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JoExsalader นะครับผมวันนี้นะครับผมมีการอัปเดตเกี่ยวกับเซิร์ฟเบต้าอีกแล้วนะครับผมเซิร์ฟเบต้าเนี่ยแน่นอนครับผมมันยัดตัวมาใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็น carry สายโหดนะครับผมยิงทีแตกแน่นอนครับผม carry ตัวนี้ผมเคยเล่นใน L แล้วนะ carry ตัวนี้คือแบบอารมณ์คล้ายๆกันเลย ยิงทีละสามนัดนะครับผมสามถึงสี่นัดนะครับเป็นปืนลูกซองนะก็ถือว่าโหดอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าตัวฮีโร่ตัวนี้แม่งโหดแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมหาตัวฮีโร่ให้ดูนะครับผมว่ารูปร่างหน้าตาของตัวฮีโร่เนี่ยแม่งเท่ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มีความสามารถอย่างไรนะครับผมแต่ผมยังไม่ทดสอบให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงเพราะว่าวันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับผมก็ฟ้าฝนมันมานะครับเดี๋ยวมันจะบึ้มซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะเสียนะครับผมโอเคครับผมเลื่อนไปข้างล่างเลยนะผมคิดว่าสกัดเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ตลอดเลยนะผมมาดูทีไรนะโอเคครับผมตัวนี้เลยตัวนี้นะครับผมพ่อหนุ่มแว่นของเรานะครับผมปืนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอ่อรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวของเป็น carry ยิงระยะกลางนะครับผมยิงไม่ไกลมากนะครับผมยิงค่อนข้างที่จะใกล้นะครับผมแต่ยิงแรงนะครับยิงโอกาสติดคีนะครับผม rune ที่ใช้นะครับผมผมแนะนำให้เป็น rune คีนะครับผมคีล้วนนะครับเพราะว่า rune คีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมเก่งนะครับผมผมเน้นเป็นเอ่อ rune วูคองก็แล้วกัน rune คีเจาะเกาะครับผมตีไวแค่นั้นเองผมแนะนำให้เป็นแค่ rune พวกนี้นะครับผมอ่าเพราะว่าผมเคยเล่นกับตัวมันแล้วนะเพราะว่าตัวนี้มันคล้ายๆเหมือนตัวใน L นะครับผมโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเพราะว่าการอัปเดตของเซิร์ฟเบต้าเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมมีแค่ตัวนี้เข้ามาครับผมจบแล้วตัวนี้เข้ามาแค่นั้นเองคือจบนะครับผมทุกอย่างจบไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม part นี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวช่วงดึกๆเดี๋ยวผมจะ stream นะครับผมก็มาดูกันด้วยนะ